สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคนนะจ้า อ้นกะไปทำบุญมากับแม่กะได้ซื้อของกินสุกมากินนะพี่น้องไส้กรอกแล้วก็สิ้นแห้งแล้วก็แจ่วพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินน้ำอ้นเด้อมากินน้ำกันเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ
บ่ได้แกะมาอันนะหน่อไม้ต้มมากิน
สบายดีพี่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่
น้อง
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
น้อง มาแต่ทำบุญพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดแต่ ไปซื้อของกินสุกมากิน
ต้มหน่อไม้ไล่
เสียงก็อยากนองอะพี่น้องเสียงหงสี
เจ้าสีเข้ามันมีห้องสีอยู่นี่
นะ
ไปเลยอยู่บ้านคนเนาะไม่เห็นเลย มาน้ำแม่น้ำแม่แม่แม่เลย
คนกะซื้อ หลายๆอย่าง แม่เมผากเงินให้อะไปซื้อสาดมา สาดปูเฮือนนะพี่น้อง ภาษาไทยว่าหยังมาสาด
เสื้อ
เสื้อวะ เสื้อ ปู เอาสาดนะคะมันดอกมันอันนั้นแล้ว พอปูนั่งก็มันติดไปน้ำมันพุย สาดปูเฮือนพี่น้องเอ้ย แป้นไม้ เป็นแป้นไม้มันไม่สาดเดี๋ยว กินข้าวแล้วอดกับแม่สิเมียนเฮือนสิปูสาด
เราซื้อของข้าวนั่นแหละเราไม่ซื้อเดี๋ยวแล้วบอกได้บอก เรียนนำกัน
ก่อนนะ น้องไผ่แม่น้องชายเมียนน้ำเดียวนะพี่น้อง
มีคนซักซื้อได้
เอาไปขนาดนั้น บอกเฮาถึงเอง
น้ำก็เอาลงแล้วได้มั้งโอ้มารถ
ซักผ้า
จงว่าใช้หมกนะเด้อ
น้ำเค็มมาแดงเห็นเนาะ
เอาปล่อยน้ำเทิง
น้ำกินเมี่ยงน้ำกินเมี่ยงน้ำเชิงแต่กลางว่ะใส่ เคี้ยวนะคุณกับคุณไปเคี้ยวอันนี้มันแดงไปกินเมี่ยงนะ
มาถึงบรรดามันห่าง
ไม้ต้มมัน อดซื้อมานานแล้วแกะซื้อพี่น้อง
มันด่างงามและมันด่างได้ น้ำเทน้ำธรรมชาติมันใสแท้
มันหัก มาเกี่ยวหนึ่งงามนะ
ทำอยู่ทาง ปากที่ตรงนี้
นั่นน่ะ
ลุ่มปากขึ้นมาน้ำมา
น้ำมาที่เขาพูดน้ำกินเมี่ยงน้ำเขา งามเลย จะเอาแต่น้ำเหือเย็นนะแต่ใกล้ๆเพื่อนเลย
ดูมาเนาะ อยู่มาใกล้
ตั้งใจตั้งเย็น
น้ำน้ำห้วยเย็นจะคักเนาะ
ใจแต่
จนหนาว
เย็นกับเย็นดิ
มีแต่ว่าบ่มีแห้งเลยบ่มีว่าสิแห้งต่ำจริงๆคนโตบ่เคยเทื่อบ่เคยมีเทื่อ
ก็นั่นแหละ
น้ำหัน
บ่แห้งตลอดแรงตลอดทนน้ำ
ตะกี้เขายังบ่ได้ป้านเลยนะเขาป้าน
แต่เขาก็บ้านกับเพื่อนแฮะ
ก็บ่แห้งแต่ว่ามันหักบก
มาเด้อจ้า FC ทุกคนมากินข้าวกับอ้นเด้อ
อ้วนเอาไว้ให้ไข่มุก เกาะเงิน ประมาณประทันไปเอาหลานเลยนะ รอบเบิ่งสวน แต่ว่าตายเพื่อเราจะกงไม้ปลูกไว้
ไข่มุกไปโรงเรียนพี่น้อง แบงก์กับไปโรงเรียน
แม่งมันได้ไปแล้ว
มาไปด้วย
เก็บผีเป็นผีสะก้น เป็นผีใส่ตูด
เมียนเฮือนเมียนซ่านไว้ แล้วก็ ไปซักเครื่อง มื้ออื่นมื้อเทื่อได้ไปหาโอนพี่น้องเลย
ไปหาหน่อไม้
หาหน่อไม้มื้ออื่น เอาหน่อไม้ไปพากเพิ่น มื้ออื่น
หาตอนเช้าตอนแรงกับเมื่อ เพลนกับเมื่อ
มาตอนบ่ายนะ
มันจะบ่เป็นหน่อไม้แห้งคืนกินคัก อยู่แท้มาท่านแกงตอนเพลน2 โมงพอดี 11 โมง
แรงกับแกงแซ่บนะ
ตอนแรกจะเพิ่นจะไปเฮ็ดอันนั้นเพราะ เอาเนาะไม่ส้มบ่
ไม่ให้ไม่ส้ม
เนี่ยให้ตาทำก็เอา
ก็เอาตัวมันยาว
หน่อยาว
ไม่ส้ม
ตัวมันแดงๆเอาจาก4-5หน่อใส่กระสอบปุ๋ยเอามาให้เรื่อย
เป็นห้วยโสม ห้วยโสมอยู่ที่ต้อง
เพื่อนเมื่อให้แม่แนงแน่ สาวดุกสาวนุช มันอยู่น้ำกันยายกันพูดละเล็กละน้อย ทำบ่มีอย่างมีแต่หาหน่อไม้นี่แหละฝากเกิน
สาวน้อมก็พาแซบกับว่าอยากมาได้พี่น้องเอ้ย ต้องไม่ย้ายเพราะว่า ย้ายเป็นเสีย หลานตาย หลานเหรอ ที่รถแหกโค้งตายอายุ15 ปีนะ
ความบอก
ตอนเช้า
วานบ่
ตอนเช้าวัน
ทำเยอะหรือว่า
ทำมันยื่น
15 ปีช่ำมันยืดแล้ว เขาใส่พับไว้ เลยโค้งเลย
บ่มีใครเฮ็ดให้
ฮะ
บ่ได้ตำเนี่ยตำเองตายอยู่
แหกโค้งตายมาทำมันไม่ไปสั่ง มาเลยจ้า FC ทุกคนเด้อกินข้าวกับโอนเด้อ ตั้งห้อนตั้งอ้าวเนาะมึงเนาะ ห้อนอ้าวนี่สักเครื่องสักอะไร กินข้าวแล้วก็อีพ่อก็สิเข้า ป่าเข้าดงแล้วพี่น้องไปเบิ่ง
ไปเบิ่งสวนเพิ่น
ดิน เบิ่งสวน
ฝนบ่ตกหลายมื้อก็ว่าเครื่องปลูกตายเบิดแล้วบ่จัก ฝนก็ตกอยู่ย้อนๆนี่อยากเอาพวกกระถาง เอาบ่มีรถไถเอา
ปีนี้จะว่าน้ำบ่ท่วมมันจะเนาะปีเนาะ เนาะเดือน7อะไรเงี้ยมัน
แปดแล้ว
เดือน8เลย น้ำมันขึ้นมาฮอตที่จะเทื่อ
ยังอีก อะไรมื้อนี่ก็เดือนเก้าแล้วดับนี่ก็เดือนเก้า
มันท่วมบ่ท่วม
ว่าบ่ได้แล้วเดือน10ยังควงหน้า
แต่สิบเอ็ดเนี่ยถ่วงกับแม่
บอก
เอ 12ยังมีโอกาสนะ
แล้ว
เดือน10ต่อเดือน11ยังคว้างหนานมันเก่าก็ยังคว้างหนาน แต่พาดีใจไป ว่ามันบ่ถ่วง
มีสักว่า
ว่ากัน
ชื่อหาใหม่ละ
คือจำได้กินนะ จำจับ
อิ่ม อยู่กิน ทำมันเปียกถ้วยนึง
กินกินให้มันอิ่ม
หาน้ำเข้าตู้บอก
ว่า
มาเห็นและสงพาจ้ะ
นะ
เห็นเฉย
กินไม่เจอ เห็นเครื่องหลังคาป่ะ
น้อยเสื้อปก
โทรศัพท์
นะ ต่อคลิป
คือจ้ะ
ที่ลงเมื่อรอบแรกมื้ออื่นลงหาโอน ตอนเช้าจะไปหาไม้ อ้นก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ้า ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อ้น แล้วก็ขอบคุณจากใจอีหลี ที่ติดตามอ้น เฮ็ดให้อ้นมาถึงฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ เด้อ คลิปนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้อง อ้นกะสิได้ลาพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ้นกะสิพากันเมี้ยนเฮือนกับน้อง คลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ้นมหาไซเด้อจ้า แล้วกะสาวบ่าวแพน สาวนก แล้วกะลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยว น้องลุงคนน่ารัก สาวท่าแขกบ่าวสกล สาวนอมพาแซ่บ สาวลาวดอกยาท่าแขก แล้วกะสาวดุกบ่าวยัง สาวอึ่งโพนสะอาด สาวต้อยขมวนในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สบายดี
สบายดี